สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับชาวเน็ตส่งกำลังใจรัวๆชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจแพท ณปภาหลังโพสต์ภาพคุณแม่ป่วยกลางดึก เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตมากๆสำหรับแพท ณปภาและหลายคนคงรู้ว่าแพท ณปภานั้นมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบในหลายอย่างทั้งเลี้ยงลูกเพียงลำพังดูแลพี่สาวที่พิการรวมทั้งดูแลแม่คุณย่าที่นอนป่วยแต่ถึงแม้ว่าแพท ณปภาจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อมาดูแลคนในครอบครัวก็ไม่ได้ทำให้เธอนั้นขาดตกบกพร่องแต่อย่างใด และล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อทางด้านแพท ณปภาได้ออกมาโพสต์ภาพของทีมงานของบุ๋มปนัดดาที่เข้าช่วยเหลือคุณแม่ของแพท ณปภาที่ป่วยกลางดึกหลังจากที่มีอาการไม่ดีพร้อมกับได้มีการติดแฮชแท็กที่บุ๋มปนัดดาและได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าขอบคุณนะครับแม่ แอดบุ๋มปนัดดา โดยทางบุ๋มปนัดดานั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่ายินดีเสมอลูกกอดกอดนะ รวมถึงทางด้านปออันนบ ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนทางด้านชาวเน็ตนั้นก็ได้ส่งกำลังใจให้กับคุณแม่ของแพท ณปภากันเพียบซึ่งทางด้านแพท ณปภาก็ยังไม่ได้อ่านหรือตอบว่าคุณแม่เป็นอะไรแต่แฟนคลับก็ส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ